ก็ขอเจริญพรนะครับก็ลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธี หล่อพระชำระหนี้สงฆ์นะครับ ก็ขอเจริญพรคุณโยม ธนเดชนะครับ จุดธูปเทียนบูชา พระรัตนตรัยก็ขอเจริญพรครับ
ลำดับต่อไป ก็ตั้งอกตั้งใจรับศีลก่อนนะครับ มะยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจ สีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะติสมณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ
ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรคุณโยมทวีนะครับ ได้จุดธูปเทียนพระบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ขอเจริญพรนะครับ พร้อมด้วย คณะญาติธรรมกัลยาณมิตรนะครับ
ปุริมาดิสังราชาตตระโทเวสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหปัลลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธมานามหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธมานา มหปลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิตัสสะภาโวธมานามหปลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาริสังทตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกโรตลังดิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันทริเควิมาเน ทีเปรเทจคามีตรวนะขหเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโล อยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา
ยันโต โพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตานเทปทาขิเนชยันโตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตันเทปทาขิเนชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเท ปทากิเน สัมปติจามินาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสเพยะขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาอุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหาลือเรือนาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาสเพยะขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาวิราธาโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหาเรือนาสังสีมัวพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทายโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสามานีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหา ลือ
ลำดับต่อไป ก็ขอเจริญพรคณะเจ้าภาพทั้งคณะนะครับได้ถวายไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขอเจริญพรครับ ก็ขอเจริญพรคุณโยมทั้งคณะนะครับบอกถวายไทยธรรมแด่หลวงพ่อก่อนนะครับ หลังจากนั้นได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์จำนวน5 รูป โยมถวายไทยธรรมพร้อมด้วยถวายจตุปัจจัยเลยก็ได้ครับ สาธุ ถวายไหมครับ สาธุ สาธุ ขอเจริญพร คณะเจ้าภาพได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อีกจำนวน5 รูปนะครับขอเจริญพรครับ ถวายคณะสงฆ์อีก5 รูปครับ ใน 1 2 3พยายามถ่ายพร้อมกันสาธุ คณะเจ้าภาพ นั่งที่นะครับเดี๋ยวคุณโยมที่หล่อพระเดี๋ยวรอรับพรจากคณะสงฆ์ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปตั้งอกตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์นะครับ ตั้งใจรับพรนะคุณโยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีพายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโน สุขัง พลังเต อันตรันทาสุขิตาวิรุณอาภุนตสาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัมเพหิยันติพิเต อันตรันทาสุขิตาวิรุณอาภุนตสาสเนอโรคาสุขิตาโอทัสสะสัมเพหิยันติพิเตอัต ตรัตถาสุขิตาวิรุณอาภุนทัสสะสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัมเพหิยันติเพียงภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสทิภ วันตุเต
กราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เสร็จพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์แล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพนะครับ เป็น กดเดี๋ยวคุณโยมไปถ่ายรูปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เจริญพรนะครับของคณะเจ้าภาพแต่คุณโยมที่ เดินทางกลับนะครับก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีในการหล่อพระเสร็จแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเก็บเก้าอี้ซ้อนกันสำหรับคุณโยมท่านใดจะรับน้ำดื่มนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าหน้าที่น้ำปานะนะครับ วันนี้ได้นำน้ำปานะนะครับมาถวายพระสงฆ์ตลอดถึง คณะญาติโยมที่เดินทางมาหล่อพระชำระหนี้สงฆ์นะครับจะมีอีกครั้งหนึ่งนะครับวัน อาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 นะครับจะมีพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรหน้าตัก4 ศอกนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 นะครับ สำหรับคุณโยมท่านใดนะครับที่จะเดินทางมาร่วม ทำบุญในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันพระ นะครับก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับหรือพิธีหล่อ หลวงพ่อเศรษฐี ในเวลา 9 นาฬิกานะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีบวงสรวงหล่อองค์หลวงพ่อเศรษฐี นะครับเวลา 9 นาฬิกาคุณโยมท่านใดที่ อยากจะร่วมบุญใหญ่ในการ หล่อองค์หลวงพ่อเศรษฐีนะครับณศาลาลานธรรมนะครับของวัดวีระโชติธรรมารามพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญเจริญพรนะครับก็จะมีการแสดงพระธ รมเทศนาหลังจากนั้นก็จะมี พิธีบวงสรวงหล่อองค์หลวงพ่อเศรษฐีณลานธรรมนะครับ ก็ขอเจริญพรคุณโยมท่านใดอยากจะเดินทางมาร่วมทำบุญวันพระนะครับพรุ่งนี้มีบุญใหญ่นะครับเป็นบุญวันพระมีบุญหล่อองค์หลวงพ่อเศรษฐีเวลา 9 นาฬิกานะครับที่วัดวีระโชติธรรมารามก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมทุกท่านนะครับและจะมีพิธีหล่ออีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 หรือว่าญาติโยมติดตามข่าวสารพิธีหล่อพระชนะนิสงฆ์นะครับ ทางเฟซบุ๊กของวัดวีระโชติธรรมารามทางเพจของมูลนิธิวัดวีระโชติธรรมารามนะครับจะมีการแจ้งข่าวสารการหล่อพระชนะนิสงฆ์หรือญาติโยมท่านใดจะจองเป็นเจ้าภาพก็สามารถติดต่อได้นะครับที่พระสมุเฉลิมพลนะครับหลวงพี่เบิร์ตนะครับ และพระบดีกาวิวัฒน์หลวงพี่โยนะครับซึ่งตอนนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมทุกท่านนะครับ คุณโยมกลับไปก็ให้มีแต่ความคล่องตัวตลอดเวลาก็ขอเจริญพร